Vad heter det nu?
Klubbsvamp.
Klubbsvamp. De är inte död. De kan inte äta.
Nej. Mm. Nej. Precis.
บอกคอมเด้อเนี่ยฟินนะ
Hörru, du lägger inte några orensade i min påse.
พี่ เก็บที่มันสะอาดได้ใส่ถุงสันมาซะโอ้ยคอนะพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวละ ฟิน เราเก็บเห็ดละเอียดเด้พี่น้องต้องสะอาดคันบ่สะอาดเราบ่ให้เอาใส่ถุงเราเด้ มันเก็บมื้อเดียวมันก็บ่ได้สะอาดแล้ว โอ้ย โอ้ยลองงามเบียน
Fina.
Det är en fina.
Mm. Oj, någon som har gått på den. Vem kan det vara?
Kan det jag?
Ja, kanske det.
ผู้ใดเหยียบให้ แอนเลีย
En lillälv.
แอนเลีย ลินละแอนเลีย เดี๋ยวไปบ้านมันสิไปทำความสะอาดอีกเทื่อ นี่นะคะเฮาก็ได้กันอยู่เด้ล่ะ ว่าสิบ่ได้มาย่างเล่นซื่อเด้อค่ะพี่น้องพี่ โอ้ยพี่ ทางนี้สวย สวยงามสวยงาม เออ ค่ะมาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ <coughs> ถ้าสกลไปเยี่ยมไปหา พี่น้องสาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆบ่สบายเพิ่งฟื้นนะคะพี่น้อง โอ้ยฟินนะ มันแห้งงาม Det älskling, för älskling. Hej. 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 โอ้พ่อใหญ่ไก่ค่ะ นี่ พูนนะคะ
Leta efter större.
ฮะ
Jag ska leta efter lite större.
อืม
Tänkte jag.
สิหาแต่ดอกใหญ่ๆไว้ซะ เดินออกซะ หาแต่ดอกใหญ่ๆไว้จ้านเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาดอกน้อยคือเฮา
Ah.
ค่ะ โคกัน
Nej.
อันนั้น
Bara fina.
มือ
Stora.
เอาแต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะเพิ่นว่า
Hittar du något?
ไหน
Lite gula här uppe, men...
อ่าฮะ นี่อากาศดีมากๆเลย อยู่บนต้นไม้ เริ่มแรกใส่แทรด
Mm. Gubbe. Skaplig.
อืม
Mm.
พี่ เกิดแบบนี้นะคะพี่น้องพี่ เกิดอยู่ในพี่ เกิดอยู่ในดงเฟิร์น หายากแน่ ก็สีสวย
Små rackare. Små barn. Ja, det var här vi var förut.
Mm. Ja, green är fin. Kolla.
Sniglarna var på dem.
อืม สวย ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ก็สวยนะคะพี่ นี่เลย ที่พ่อใหญ่ต้องการ
Fullvuxna. Inga småbarn.
อืม Uppe också.
Mm.
โอ้ยพี่
Ja. Doningar.
อืม
Lite mörkare.
อืม Uppe också.
Mm.
Vackert.
Ja.
Här fin. Här som du tycker. Här, พี่ โอ้ย นี่เลย บรรยากาศในป่า
Sniglarna har varit här lite grann.
อืม อืม
Små.
โอ้ย
Mm.
อืม คุณปุ๊บไป
Mm. Gå på dem.
อืม
Det är viktigt.
เฮ้ Stor.
Ja, en baddare.
อืม
Sniglarna har varit där. Får du jobb hemma.
อืม แล้วก็มากิน โอ้ยแอคติ้งอิน
Ska vi ta det här?
Jag fixar det hemma. Där bort. Jag kan fixa. ไปทำความสะอาดอยู่เรือนเอา ถ้าเอาไว้ ถ้าตากบ่เป็นหยังดอก ไปทำความสะอาดอยู่เรือน
Nej, det här är inget bra.
ท่อบาราฟิน เอาแต่ดอกงามๆพี่ พี่ พี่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 
De här som växer lite högre
อืม
brukar vara finare.
อืม
De här ska man inte ta.
นะคะพี่น้องเพราะว่า ไอ้มันเฒ่าแล้ว โอ้เห็ดเฒ่าแล้วนะคะ บ่ค่อยงามแล้ว ถ้าจะเอาเฉพาะดอกงามๆนะคะพี่น้อง โอ้พี่เนี่ยอุ๊บเอา โอ้พี่ โอ้
Mm.
พี่งามงามงาม พี่ โอ้
Mm.
โอ
Mm.
้
Såna här ben ska det vara.
อืม
Rejäla doningar.
อืม อืม อึบ อึบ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  พ่อใหญ่ลาวบ่หมุน ลาวหมุนบ่ไหว ยังมีให้เก็บนะคะ แต่ว่าบ่งาม เพราะว่ามันกะหลาแล้ว เสียเสียงพี่ พุ้นนะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เลย ยาวไปเด้อค่ะ พี่ เฮ้ อ้าว ขาด จะไปเฮ็ดน้ำพริกไว้ เอาไปเฮ็ดน้ำพริกไว้กิน อู้ พี่ ปาด งาม
Här då?
เฮ้
Kolla här.
อ๋อ พี่ อู้ ข้างในนี่แฮงงาม พี่นะ พี่ ฟินนะ บอกให้เราเก็บเอาเบิดแล้วบ่เอาเด้อพี่น้องเราหัวเสย พ่อใหญ่เราเอาแต่ดอกงามๆ Han vill ha små เอ้ย fina stora fina
Bara. Inget annat.
Bara.
Ja.
อืมน่าแตกต่างบ่เพิ่นเก็บ ก็ข่อยเก็บ พ่อใหญ่คันบ่สะอาดแล้วบ่เอาใส่ที่ถุงเด้อพี่น้อง สิเก็บใส่ในถุงเพิ่น ต้องเก็บให้สะอาดนะคะ บอกโอ้ยเด้อ มันหนาวมือเนาะแล้วก็เมื่อจังไปเฮ็ดอยู่เรือนดอกซั่นดอก ยาวพี่เด้อ พี่ เฮ้ นี่ล่ะหม้องที่เจ้าอยากได้ที่เจ้าต้องการซั่นดอกนี่ล่ะหม้องงามๆ อันนี้ห้อยสัตว์กินเด้อค่ะนี่พี่น้องห้อยสัตว์กินเอ็นไอเมรัน จะเอาไปเฮ็ดน้ำพริกไว้ถ้ากิน ใส่ซองฟิตไว้เอ็นน้ำพริกใส่ซองฟิตไว้ ตัวนี้อาจจะสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เด้อค่ะเพราะว่าเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายนะคะ เพราะว่าเอาไปเปลี่ยนแบตมา เลยมาลองถ่าย ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Tack för att kom in titta. Tack så mycket. Hej då. Vi ses nästa video.